เมื่อเราเจอมนุษย์ป้า เวลากินข้าวนี่เล่นโทรศัพท์ นี่ลูกแกจะมากินข้าวก่อน กินข้าวมูมาเป็นอย่างนี้เดี๋ยวโอ้ใช่ไม่ได้เลยอีเด็กพวกนี้โอ้โหหลานป้าเนี่ยไม่มีหน้าแบบนั้น อ่ะ เมื่อแพะมาแย่งอาหารโอ้ยวันนี้ฉันก็ต้องตั้งแคมป์เฮ้ยวางพิซซ่าก่อน นี่ก็คือพิซซ่าฮอเอียนนี่ก็คือแพนเค้กนี่ก็คืออะไรก็ได้ลาลาวันนี้ถ่ายรูปตัวอ้าว เดี๋ยวมากิน เออนี่เจ้าของแกะค่ะ อะไรเหรอครับ ทำไมคุณให้แกะมากินอาหารครับเออก็มันเป็นสไตล์ผมครับอ่า <laughs> เมื่อลิงขโมยลูกอมเด็กที่อยู่บนรถเขาสามมุกแล้วร้องไห้ <laughs> อุ้ยลูกแม่มีอะไรไหม ลิงมันขโมยลูกอมผมอ่ะหืมอยากตายไงให้ลิงถั่วงอก เอาลูกอมมานี่ มันอยู่ด้านเนี่ยอ่ะอยู่ด้านนี้อ่ะเอามานี่ อยากตายไงให้ลิงถั่วงอกไม่อยากตายก็อย่าเกเรลูกฉันเอามา เฮ้ย เอ้ย ไอ้ลิงพวกนี้น่ะ เย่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 เมื่อแม่รักลูกไม่เท่ากัน อืมเฮ้ยนั่นมันของพี่นะเอามานั่นมันของพี่ลงมา นั่นมันของพี่พี่ไม่ให้เล่นโอ้ยหยุดก่อนอืม แฮ่ก็ให้น้องเล่นบ้างสิเราเขาตัวเล็ก หืม อ้าว เอ๊ะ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  เอ๊ะ เมื่อไอเห็นเพื่อนเอาลิงเข้ามาในบ้าน ep ที่สองแล้วช็อกเป็นลม ลาลาไห้วันนี้ฉันเอาลิงเข้ามาในบ้านแล้วอ้าวมีผมจ้า ใครบอกให้ลิงเอาเข้ามาในบ้าน อ้าว ฉันเอาลิงเข้ามาในบ้านช็อกเป็นลมเลย ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยในโรงพยาบาลได้ดี เอ๊ะ เมื่อหวีผมตอนกลางคืนลาละห้าวันนี้จะต้องแสบสวยฮะวันนี้ฉันต้องแสบสวยอ่ะ โอ้ยอะไรเนี่ยนี่เธอห้ามหวีผมกลางคืนนะทำไมล่ะอีอ้วน โอ้ย อะไร อะไรล่ะอ่ะไงใครอ่ะเงาใครอ่ะ เงี้ยเงาผีเถนกูผี